No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
ในตำนานเทพกรีกได้กล่าวถึงการเกิดมนุษย์หมาป่าคนแรกของโลกเอาไว้ด้วย เรื่องมีอยู่ว่ากษัตริย์องค์หนึ่งมีชื่อว่า lycaon ซึ่งเป็นกษัตริย์ครองเมืองอะเคเดีย เขามีลูกชายมากมายถึง 50 คน และมีลูกสาว1คน ซึ่งลูกสาวนางนี้ก็คือนางคาลิสโต แต่สิ่งที่น่าสยดสยองก็คือ กษัตริย์คนนี้มีนิสัยชั่วร้าย ชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเรื่องของการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองนี้ ได้รู้ถึงหูของซุส ซุสเลยแปลงกายมาดูด้วยตัวเองอย่างโลกมนุษย์ แต่ถึงจะปลอมตัวแล้ว อาจจะด้วยราศีของซุสเองก็เป็นได้ ที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า นี่คือเทพซุส ราชาแห่งเทพทั้งปวง ทุกคนต่างต้อนรับซุสเป็นอย่างดี แต่สำหรับกษัตริย์ lycaon ผู้โหดเหี้ยมนั้น เขาได้คิดแผนการต้องการหักเหลี่ยมเทพซุส อยากรู้ว่าเทพซุสนั้นสามารถหยั่งรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงหรือไม่ เขาจึงสั่งให้คนรับใช้เสิร์ฟอาหารอันโอชาให้แก่มหาเทพ นั่นก็คือเนื้อมนุษย์ อาหารจานโปรดของเขานั่นเอง และที่สำคัญก็ไม่ใช่เนื้อของข้าทาสรับใช้ที่ไหน แต่เป็นเนื้อของนิสติมัส ลูกชายของเขาเอง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ซุสได้รู้ความจริง และโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก ซุสได้ตอบแทนกษัตริย์ lycaon อย่างสาสม ที่กล้ามาแย้มกับมหาเทพ ซุสใช้สายฟ้าพิฆาตทำลายปราสาทราชวังของกษัตริย์ lycaon จนพังย่อยยับ และสาปให้ lycaon และลูกชายทั้งหมด กลายร่างเป็นหมาป่าหิวโซ ไปตั้งแต่บัดนั้น แต่ก็ยังมีเมตตาชุบชีวิตนิสติมัส ลูกชายที่ถูกฆ่าเอาเนื้อมาถวายซุสให้กลับฟื้นคืนชีพ และให้ปกครองเมืองอะเคเดียสืบต่อไป ส่วนนางคาลิสโต ลูกสาวเพียงคนเดียวของกษัตริย์ lycaon นั้น ถึงจะไม่ถูกสาปให้เป็นหมาป่าไปด้วย แต่ชะตากรรมก็ไม่ได้ดีไปกว่าคนอื่นๆมากนัก เราเคยเล่าถึงนางคาลิสโตไปแล้ว ในตำนานเทพกรีกในตอนที่ 3 นางคาลิสโตคนนี้ที่ตอนหลังได้เป็นเมียอีกคนของซุส และได้ถูกสาปให้กลายเป็นหมี และกลายเป็นดาวหมีใหญ่บนท้องฟ้า ด้วยเหตุนี้ lycaon จึงเป็นมนุษย์หมาป่าคนแรกตามที่ได้มีการเขียนขึ้นบนโลก จึงมีการเรียกมนุษย์หมาป่าว่า lycan ในเวลาต่อมา ชื่อของกษัตริย์ lycaon ได้กลายเป็นคำว่าไลแคนโทฟีหรือไลแคนโทรปซึ่งเป็นหนึ่งในคำศัพท์ที่หมายถึงคนที่แปลงร่างเป็นหมาป่าได้ แต่รากศัพท์คำนี้ก็ยังได้ใช้กับมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นสัตว์อื่นๆได้ด้วย เช่น เสือหรือแมว แต่การใช้เรียกมนุษย์ที่กลายร่างเป็นหมาป่านั้น ถูกใช้อย่างกว้างขวางกว่า ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า ความคิดเรื่องของมนุษย์หมาป่า ก็เกิดมาจากตำนานเทพกรีกนี้เอง หลายคนสงสัยว่าทำไมมนุษย์หมาป่าจึงถูกเรียกได้ทั้ง lycan และแวร์วูฟ ทั้งสองมีความเหมือนที่แตกต่างกัน หลักใหญ่ๆดังนี้ lycan เป็นหมาป่าที่ถูกสาปให้เป็นหมาป่า และถ่ายทอดทางสายเลือด ส่วนแวร์วูฟเกิดจากมนุษย์ที่ถูกกัดโดยมนุษย์หมาป่า แวร์วูฟนั้นจะสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ก็ต่อเมื่อเห็นพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น แต่ lycan จะสามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ตามใจนึก แวร์วูฟเมื่อแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่ lycan เมื่อแปลงร่างแล้วจะสามารถควบคุมตัวเองได้ตามความนึกคิดของเจ้าของร่างนั่นเอง lycan จะฆ่ายากกว่าแวร์วูฟโดยต้องจัดการที่กระดูกสันหลัง แต่แวร์วูฟนั้นจะตายจากกระสุนเงินหรือวัตถุเงิน
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah.